สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Mad Maggie นะครับผม ตัวละครใหม่ใน Apex Legends นะครับ ซีซั่นใหม่นี้นี่เองนะฮะ วันนี้เราจะมาอธิบายสกิลนะครับ แนะนำตัวละครต่างแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับผม เอาละครับ Mad Maggie นะฮะ ตัวละครใหม่คู่ปรับของ Fuse นั่นเองนะครับผมถ้าใครได้ติดตาม comics นะครับ ติดตามตัวเนื้อเรื่องนะครับผม แล้วก็ตัว abilities นะครับ สกิลนี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะฮะ เริ่มที่ passive ของเขานะครับ Warlord's Eye นะครับผม ถ้าเรายิงใครนะครับผม เราก็จะเหมือนกับเห็น เห็นเขาถ้าสมมุติว่าเรายิงเขาปุ๊บ แล้วเขาไปหลบหลังกำแพงอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเขาชั่วขณะหนึ่งนะครับผม โดน
Focus, girl. The ring's eight.
ก็จะเหมือนกับสแกน Bloodhound อะไรในแนวนี้นะฮะ และอีก Passive หนึ่งนะครับก็คือ Shotgun นะครับผม คือ Shotgun แล้วก็จะวิ่งเร็วนะครับผม
The perfect partner.
วิ่งเร็วแค่ไหนเราไปดูกันเลยนะฮะ อันนี้คือวิ่งแบบมีปืนนะครับผม อันนี้คือ Shotgun อ่านะถ้าเราไม่ถือปืนนะครับผม นี่นะฮะ มี shotgun วิ่งเร็วเท่ากับไม่ถือปืนนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ เป็นตัวไล่ล่านะครับผมตัวนี้นะ ตัว aggressive นะครับ รุนแรงนะครับผม แล้วก็ไปถึงตัว tactical นะครับ Riot Drill นะครับผม เป็นสว่านนะครับ เจาะสว่านนะฮะ เป็นเจาะสว่านที่ทะลุกำแพงได้นะครับผม ถ้าเห็นใน trailer จะเป็นทะลุเกราะจิบรอลตาใช่ไหมฮะ มันจะเหมือนกับเจาะกำแพงแล้วปล่อยเติมไม้ออกไปนะครับ ประมาณนี้นะ นี่กำแพงหนาอยู่นะ ดูนะครับผม ปั๊บ
Drill tearing through.
นี่เลยนะฮะ แล้วถ้าใครยิงใกล้ๆก็จะโดนไหม้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ดูเดือดมากจริง ชอบชอบตัวนี้นะครับผม เจาะกำแพงหน่อย
Open wide. Here comes the drill.
โดนโดน แตกไปหนึ่ง โดน หรือจะใช้เจาะคนหลบซอกก็ได้นะครับ หลบกำแพงคนที่ล้มเข้ามุมอะไรเงี้ยนะฮะ ได้หมดนะครับผม
Airstrike incoming.
เจาะข้างในเลยโว้โว้โว้ต่อไปเราไปอยู่กันที่ Ultimate นะครับ Wrecking Ball นะครับผม ไม่ใช่เพลงของ Miley Cyrus นะครับ
I came in like a wrecking ball.
Ultimate อันนี้นี่เป็นการปาบอลออกไปนะฮะ จะกดรู้สึกจะกดค้างไม่ได้นะครับปาคือเรากดปุ๊บมันขว้างออกไปเลยนะครับผม คือเวลาเราไล่ล่าใครอยู่เราขว้างออกไปนะฮะ บอลก็จะวิ่งพุ่งไปหาใส่คนนั้นเป็นแนวตรงนะครับผม แล้วก็จะปล่อยเขาเรียกว่าแผ่นเพิ่มความเร็วให้เราในการไล่ล่านะครับผม นอกสุดท้ายก็จะระเบิดใส่ศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะฮะ จะเป็นไงไปดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ
Unleashing my wrecking
ไอ้ไอ้กลมๆนี้เราต้องวิ่งเก็บนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วให้เรานะฮะ อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า ก็จะเป็นการไล่ล่านะครับผม โอ้โห โยน บ้าว yes ตอนนี้นี่ถ้าเจอแบบนี้รู้สึกว่า Pathfinder กระโดดเร็ว กระโดดไกลนี่ถ้าจะหนีไม่พ้น Mad Maggie แล้วนะครับผม สุดยอดมากๆนะครับตัวนี้ ใครอยากเห็นคลิปให้ผม คลิปทำคลิปแบบไหนสอนปืนอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ เจอกันนะครับ yes.
Whose man do I kick to get a bloody drink round here?